วัวพื้นเมือง ไทกี้ ไทกระโดน ลงทุนน้อย ความเสี่ยงน้อย จริงไหม มาดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแลกเปลี่ยนสำหรับคนเลี้ยงวัวมือใหม่ การเลี้ยงวัวไทยพื้นเมือง อย่างที่เขาเรียกว่า ไทกี้ ไทกระโดน ไทขี้แก่นนะครับ ซึ่งวัวพื้นเมืองครับก็จะเป็นวัวที่ตัวไม่ใหญ่นะครับ เป็นวัวที่เลี้ยงง่าย กินเก่ง ทนโรค และที่สำคัญก็คือว่าเป็นวัวที่ให้ลูกถี่ ให้ลูกปีละตัวนะครับ ถ้าเกิดวัวที่มันสมบูรณ์ มันก็จะให้ลูกดีนะครับ แล้วก็ให้ลูกได้หลายตัวนะครับ บางตัวนี้ให้ลูกถึง ยี่สิบ ตัวก็ยังมีเลย ซึ่งก็เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวมือใหม่ แล้วก็เลี้ยงวัวต้นน้ำ หรือคนที่เน้นการพัฒนาสายพันธุ์ และที่สำคัญก็คือเหมาะสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ เพราะว่าวัวพวกนี้มันจะราคาไม่แพง เราก็สามารถซื้อมาเลี้ยงได้นะครับ สมัยนี้โคมหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ซื้อได้แล้วนะครับสำหรับ วัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัวผมเองนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ ก็ปล่อยกินหญ้าในแปลง แล้วก็เอาฟางให้กิน แค่นี้ก็อ้วนแล้วนะครับ ถามว่าทำไมวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ถึงเป็นวัวที่ ลงทุนน้อย ความเสี่ยงน้อยนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือว่า วัวพื้นเมืองเนี่ยมันจะราคาไม่แพง เราก็สามารถซื้อแม่วัวครับมาจะเป็นวัวสาวหรือวัวแม่ลูกนะครับ อาจจะซื้อมาสักโคมสองโคมแล้วแต่พื้นที่ในการเลี้ยงวัวนะครับ วัวพวกนี้นะครับเราซื้อมาเนี่ยครับ ถ้าเราซื้อวัวแม่ลูกมานะครับ หรือซื้อวัวแม่สาวมาเลี้ยงไว้ประมาณสัก ปีหนึ่งนะครับ มันก็จะให้ลูกอีกแล้วนะครับ ให้ลูกปีละตัวนั้นมันก็จะเหมาะมากสำหรับการที่เราเริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆขยายฟาร์มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาผสมกับพ่อพันธุ์นะครับ ที่จะเป็น ลูกผสมบราห์มันหรือลูกผสมชาเล่ก็ได้นะครับวัวพันธุ์เมืองนี่มันสามารถ ผสมได้กับทุกสายพันธุ์นะครับ ลูกที่เกิดมามันก็จะมีโครงสร้างมีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถพัฒนาต่อไปเรื่อยๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเลี้ยงวัวที่ลงทุนน้อยนะครับ ก็คือราคาไม่แพงนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเพิ่มมูลค่านะครับ ก็คือ ลูกของวัวนั่นเองนะครับ มูลค่าจะมากหรือน้อยก็ขึ้นกับว่า ลูกวัว ที่เราผสมนะครับ มันตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะครับ ถ้าเราผสมกับ พ่อพันธุ์ตัวใหญ่ครับ เช่นพวกบราห์มันนะ ลูกมันก็จะตัวใหญ่ไปด้วย ลูกก็จะตัวใหญ่ขึ้นครับ ก็จะมีมูลค่ามากขึ้นครับ และที่สำคัญก็คือวัวพวกนี้นะครับ มันจะเป็นมันจะตัวเล็ก เมื่อวัวมันตัวเล็กมันก็จะกินน้อยนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงก็ไม่แพงนะครับ ให้เล็มหญ้าตามทุ่งไร่ปลายนานะครับ หรือให้กินฟางเสริมพวกนี้นะครับ ก็อ้วนแล้วนะครับสำหรับวัวพันธุ์พื้นเมือง มันเป็นวัวที่ตัวไม่ใหญ่ มันก็เลยไม่ได้กินเยอะเหมือนวัวพันธุ์นะครับ ถ้าวัวพันธุ์นะครับ ตัวใหญ่ถ้าเกิดกินอาหารไม่เพียงพอครับ มันก็จะผอมนะครับ ดังนั้นคนที่เลี้ยงวัวพันธุ์เนี่ยจะต้อง วัวพันธุ์ตัวใหญ่นะครับ ต้องมีอาหารที่เพียงพอนะครับ พอกับวัวนะครับ ก็คือ โดยทั่วไปก็คือ ร้อยละสิบของน้ำหนักของน้ำหนักตัวนะครับ ถ้าวัวหนักห้าร้อยกิโลนะครับ ก็ต้องกินวันละห้าสิบกิโลนะครับ ถ้าวัวหนักสองร้อยกิโลครับ เหมือนวัวไทยหนักสองร้อยกิโล มันก็จะกินอาหารแค่วันละยี่สิบโลนั่นเองครับ นั่นก็ ต้นทุนในการเลี้ยงก็จะแตกต่างกันนะครับ แต่กำไรของมันก็คือได้จากลูกวัวนั่นเองนะครับ ส่วนถามว่าอันที่สองคือความเสี่ยงน้อยนะครับ ถามว่าทำไมการเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองถึงมีความเสี่ยงน้อยนะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว วัวพวกนี้มันกินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายไม่ค่อยเจ็บป่วยไม่ค่อยเป็นโรคดังนั้น เราก็มีความเสี่ยงต่อ มีความเสี่ยงในการที่วัวจะตายก็น้อยนะครับ เพราะว่าวัวพวกนี้มันจะทนนะครับ หรือถ้ามันเกิดโรคระบาดหรือป่วยหนักๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะตายนะครับก็ความเสี่ยงน้อยเพราะว่าราคามันไม่แพงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวพันธุ์ถ้าเราซื้อมาแพงๆนะครับ ราคา เจ็ดแปดหมื่นประมาณนี้นะครับ แล้วมันป่วยนะครับ ถ้ามันป่วยเราก็ต้อง ลงทุนในการรักษานะครับ เพราะว่าเราเสียดายวัวนะครับ ต้องรักษาเต็มที่นะครับ ยาแพงแค่ไหน ค่าหมอแพงแค่ไหนก็ต้องเอามารักษานะครับ เพราะว่า เราไม่อยากให้มันตาย หรือถ้าเกิดรักษาไม่ไหวจนมันมันตายครับ เราก็ขาดทุนไปแล้วนะครับ ถ้าเราซื้อมาเจ็ดแปดหมื่นเราก็หายไปแล้วเจ็ดแปดหมื่นนะครับ แต่วัวไทยนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้ามันป่วยหรือมันตายนะครับ ก็จะสูญเสียแค่ประมาณ หมื่นกว่าบาทเนี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่าความเสี่ยงต่อการขาดทุนมันก็จะน้อยนะครับ เพราะว่า ราคาหรือเริ่มต้นเนี่ยมันมันน้อยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าวัวไทยดีกว่าวัวพันธุ์ เพียงแต่บอกว่า คนที่มีทุนน้อยนะครับ แล้วก็เป็นมือใหม่ที่ยังไม่ได้มีความพร้อมที่ยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลวัวครับก็เอาเลี้ยงวัวไทย หรือไทยกลางนี่ก็จะพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ครับเขาลงทุนเยอะ อันนี้ก็ต้องเขาต้องเลี้ยงวัวพันธุ์ตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ ซึ่งพวกนี้เขามีทุนเยอะ แล้วก็มี มีหมอประจำฟาร์มพวกนี้เวลาที่วัวเจ็บป่วยเขาก็สามารถ เรียกหมอมาดูได้เลย ดังนั้น ฟาร์มใหญ่พวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขามีความพร้อมครับดังนั้น เราที่เป็นชาวไร่ชาวนานะครับ เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมไม่ได้มีทุนมากมายนะครับ วัวพันธุ์พื้นเมืองก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่จะเลี้ยงวัวมือใหม่ช่วงนี้ราคาวัวก็เริ่มกระเตื้องขึ้นแล้วนะครับ คนก็เริ่มซื้อหาวัวไปเลี้ยงนะครับวันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งผมก็เลี้ยงมาหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ได้ลูกวัวหลายตัวแล้วนะครับนี่วัวจะขึ้นจะลงก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงมันไม่เยอะนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายได้น้อยแต่ต้นทุน ในการเลี้ยงมันก็น้อยไปด้วยนะครับ ส่วนต่างก็คือกำไรนั่นเองนะครับ หรือเราเลี้ยงวัวงามๆตัวใหญ่ขายได้ราคาแพงๆแต่ต้นทุนในการเลี้ยงมันก็แพงไปด้วย กำไรมันก็จะลดลงนั่นเองนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราเลี้ยงวัวราคาแพงๆนะครับ ถ้าเราดูแลไม่ดีวัวเจ็บป่วย หรือตายขึ้นมาครับเราก็จะสูญเสียเยอะเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดจะเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ